สแตน คอลลีมอร์ อดีตนักเตะลิเวอร์พูล ได้แสดงความเห็นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีต้องดึงตัวแฮร์รี่ เคน ดาวยิง บาเยิร์นมิวนิกกลับมาค้าแข้งในอังกฤษ สแตน คอลลีมอร์ อดีตกองหน้า ชื่อดังของลิเวอร์พูล ได้เสนอความคิดเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีควรพิจารณาดึงแฮร์รี่ เคน กลับมาลีกอังกฤษอีกครั้ง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้า โดยเคนที่ปัจจุบันเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกอาจมีความปรารถนาที่จะกลับมาเล่นในประเทศบ้านเกิด เพื่อสานต่อความสำเร็จในการยิงประตู คอลลีมอร์มองว่าการย้ายทีมของเคนจะเป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของผู้จัดการทีมใหม่ และเจ้าของสโมสรใหม่ ในขณะที่เชลซีจะได้ประโยชน์จากประสบการณ์และคุณภาพการทำประตูของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานรวมกับมาริซิโอ โปเชติโนที่อาจนำเชลซีกลับสู่ตำแหน่งท็อปโฟร์ได้ แนวคิดนี้ไม่เพียงแต่เน้นย้ำถึงคุณค่าและผลกระทบที่เคนสามารถนำมาสู่ทีมได้ แต่ยังสะท้อนถึงความจำเป็นของทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่ต้องการตัวผู้เล่นที่สามารถทำความแตกต่างให้กับทีมได้ในทันทีในฐานะผู้นำและดาวยิงตัวหลัก